ครับ กินหรูอยู่แพงยังไงเราก็ยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเราไม่รู้จักประเมินนะครับ ประเมินคุณภาพตัวเอง หรือประเมินฐานะตัวเอง แต่เราใช้เกินตัวยังไงยังไงนะครับ เงินที่เราหามาได้ มันก็ไม่มีเก็บนะครับเขาเรียกว่าทำงานมาทั้งทีนะเสียทีมือเปล่านะครับ มือสะอาดนะครับ สะอาดเกลี้ยงนะครับ มือสะอาดนี่หมายถึงว่าไม่มีไม่มีเงินเก็บนะครับ ตอนที่เราฉุกเฉินหรือเราลำบากมาเนี่ย เราไม่มีเงินเก็บจะใช้เลยนะครับ นี่แหละครับ เพราะว่าการใช้ชีวิตของคนปัจจุบันนะมันเป็นการ ทุกคนนะโชว์มากนะโชว์โชว์ไลฟ์สไตล์โชว์ความเป็นแบบเขาเรียกว่าต้องกินหรูอยู่แพงต้องแบบอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อให้คนอ่ะเข้ามาสรรเสริญนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคนเขาก็สรรเสริญแค่นั้นแหละ แค่ในหน้าจอที่เราโพสต์ถ่ายแต่ภาพจริงๆเขาก็อาจจะด่าเราก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับ แต่เราก็พยายามที่จะโชว์จะโชว์จะโชว์นะครับ ของพวกนี้มันก็มันก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ มันก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ก็ถ้ายังไงถ้าเราอยากสุขภาพการเงินที่ดีนะครับเราก็ควรที่จะบริหารเงินเก็บอื่นครับ หามาได้เราก็ต้องหักเก็บก่อนใช้นะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ เป็นวิธีที่แบบใครๆเขาก็บอกกันนะครับ แต่คนจะทำได้ยากมากนะครับไอ้เรื่องที่ว่าหามาได้หักเก็บเนี่ยหักเก็บเนี่ยมันเป็นวิธีที่ง่าย แต่คนจะชอบมองข้าม จะชอบไปคิดว่าเดี๋ยวมีรายได้เข้ามาเพิ่มก่อนแล้วค่อยเก็บนะครับ ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับว่าคุณจะจะรอไปเก็บตอนนั้นนะเพราะว่าถ้าคุณไม่เริ่มตอนนี้ยังไงก็ยังไงมันก็ไม่มีเก็บเหมือนเดิมนะครับ จริงๆเก็บมากเก็บน้อยมันก็ ไม่ใช่มันไม่ใช่ข้ออ้างตรงนั้นนะครับ อย่าเอาข้ออ้างที่ว่ารายได้ไม่พอแล้วต้องมาเก็บนะครับ จริงๆเก็บบาทสองบาทก็ถือว่าเก็บนะครับ อย่างน้อยก็เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองนะก็เหมือนเราสอนลูกหลานของเรานะสมัยที่เราเป็นอนุบาล เก็บหนึ่งบาทนะครับ มีห้าบาทเก็บหนึ่งบาท ก็ยังมีประโยชน์นะครับ ยังมีประโยชน์ที่จะใช้หมดไปครับ ขนาดเด็กอนุบาลเขายังทำได้นะแล้วเราหาเงินมาเองหามาด้วยความยากลำบาก แต่เรากลับไม่คิดจะเก็บ เรากลับเอาไปใช้ หมดนะครับ และเราจะให้และเราจะต้องไปสอนลูกหลานเรายังไงนะครับ ว่าให้ประหยัดอดออมนะครับ นี่แหละมันเป็นปัญหาตรงที่ว่าเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขานะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม